ครบรอบวันพระ คราวเดียวกับวันพระเล็กๆเล็กน้อย มาบ่ล่ะ อืมไม่ได้ พระที่หาคนบ่ อืม เขามาเมื่อไหร่วันเสาร์ติ ปิดโรงเรียนเขาก็บ่มาตามวันพระติ โอ้ย ก็มารักษาศีลธรรมเป็นตัวแนวการรักษาโควิดไปหาเอาแนวไปปิดนั่นแหละยังจะเป็นหลาย ว่าฟังคำพระพุทธเจ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาภินาศเนี่ย มันโลกก้อนนี้ก็วุ่นวายได้โลกก้อนโตของเขาหนึ่งคือกันตัว นั่นเห็นว่าว่าคำมาแล้วศีลธรรมว่ากลับมาแล้ววันศีลวันพระก็ว่าฆ่าโลกวิดโควิดนั่น ชีวิตเล่ยุทธรรมยุเหวใส ทั้งหลายเพิ่นยังเลงทำคุณงามความดีนี่ไปเลงทำความชั่ว โอ้ย มันว่าเข้าใจเนาะ มันมีโรงพยาบาลเด้ นั่นเป็นว่าเขามาของพระพุทธเจ้าไป <coughs> ยังย่านยังเป็นแล้ว <coughs> ย่านความเก่งโอ้ยคนเน่านี่ เงาเต้าตุนไปนั่น โอ้จากว่าความจริงมีอยู่ติเกิดแล้วแก่เจ็บตายคือว่าไปแล้วเมื่อกี้นี่ บ่ได้ยิน ว่าเขาถึงใจ สอนในนกแก้วมันก็เว้าได้แต่บ่บ่ฮู้ความหมาย นี่ก็คือกันแล้ว เด็กน้อยถามเป็นไงศีลเป็นตัวจังได นั่นก็ตอบเขาก็ได้จักแล้วผู้ได้ยินแต่เพิ่นเว้า ก็ทำท่าไปว่าพระศีลมันพระถือกระตาใส่สุดขาวไป เขาถามว่าได้เรื่องเลย ว่าจะมาพบพระพุทธศาสนาก็เว้าให้ตื่นให้ตกให้ดีใจให้ปีติในการได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้า ติดโฉมนุสสปฏิลาโภ ติดฉังพุทธสมุปาดังติดฉังสัทธัมมัสสวนัง นั่น มันมีแต่พระพุทธเจ้าบ่มีพระสงฆ์พอจะได้ บ่อยากมาใกล้วัดใกล้ว่าเนี่ยเนาะอันนี้มีพระสงฆ์เต็มวัดเต็มว่าบ่ไหนก็ได้ มันอยู่เฮ็ดหยัง ทีนี้วันพระของญาติของโยมแต่ไหนเป็นหยังจังพากันประมาท นะ อันนี้เฮ็ดบ่ได้พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้บัญญัติเด้ ว่าคนต้องเฮ็ดได้แต่นี่ ว่าให้ได้ให้ นั่นเจ้าของก็บ่พากันด่าบ่พากันเครียดโอ้คนเฮา นี่มันยากนำคนเนาะ <laughs> แล้วก็เพิ่นว่ามันยากคนเนาะมันยากคนคนคนโอ้เป็นสัญลักษณ์แนวยากแต่คำว่าสื่อคน จักผู้ใด ตั้งให้จังเป็นจังซี่โลด พอถึงคนคนแล้วจังว่าคนหลวงปู่สุดตะกี้โอ้ยเว้าเรื่องคนนี่ นี่มาเทียบกับอาหารคนไปคนมาคนไปคนมามันก็ผสมผลแบบตัว บ่ท่านเรียบร้อย บ่ท่านสุกอ่ะ อันนี้กับสันใดก็คือกันแหละ อันว่ามีคุณธรรมตามคำสอนของพระเจ้าจัดเป็นคนสมบูรณ์แบบบ่ได้ วันศีลวันพระยังหลงยังละ กิเลสบ่ได้เลย นั่น เข้าใจว่าสัวสร้างแกงหูสัวงูแลบเล่นยังดีกว่า ไม่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำเสียเลยตัว เนี่ยบ่เห็นเนาะแล้วบ่เบิ่งใจเลยบ่เห็นคำว่าทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด นั่น ก็เลยไปเข้าใจตามคำว่าพระเจ้าว่านั่นแหละตายแล้วศูนย์ตัวมันจะได้เป็นหยังเออ <laughs> มันก็เป็นเฉพาะประมาณนั้นแหละผมว่าเคยเบิ่งใจว่าจะไปจังไหนไหม มันจะเป็นจังไหนไปไปเบิ่งแต่ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เว้าเมื่อใดก็เว้าแต่ของเก่า ยังบ่พากันตื่นโตโอ้ย เว้ายากหลาย มื้อนี้ก็สิเดินทางไปทางอื่นอยู่ อยู่หยังอยู่สอนคนบ่ได้ไปมันแล้ว ไปบ่ได้เขามีศรัทธาพอเฮ็ดนำได้หมดละ บอกอยู่ก็อยู่ก็เบิ่งไป เอ้มื้อนั้นไปงานบ้านนางรุ่น เพิ่นหลวงปู่ตุ้ยฝากต้นกิเลสสารมาผู้ใดปลูกวะล่ะ
ขี้เหล็กสามครับผม
ฮะ เงาลองทิ่มใส่แล้ว บอกว่าใส่อยู่ตู้มันว่าบ่มีคนใส่หรอล่ะมันก็มีคนใส่อยู่ เพิ่นทั้งหลายทั้งฝากมาให้เพิ่นเห็นไปเก็บอยู่ พวกกิเลสารพวกกิเลสารมันเป็นยาระบาย ต้มสันแก้วเดียวก็บ่ต้องไป หายาในตลาดยากตัว พวกกิเลสารใบใหญ่ๆที่ปลูกบอนที่ไอ้ ปลูกต้นเล็บคูดไว้มันตายหมด มันเป็นน้ำฝุ่นเหือหยังก็บ่จักว่าเราตั้งไว้นี่ซื่อๆกับบ่งามว่าเราไปย้ายไปซิกฝุ่นเฮ็ดไว้บ่งามซ้ำผู้ใดขับรถเราก็จะเอาลงไปใส่ล่ะ
เห็นอยู่โรงครัวค่ะ อยู่โรงครัวค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเลย บอกน้อยมาเอาไปแต่งบนปลูกไว้หาเพิ่นถามอีกหรือมีคำตอบก็ไงบ่กกไม้แต่ว่าจังนี้ คิดหลายมือแล้วมันนี้ยังคิดพ่ออีกเด้เอาที่ไปถามถามวางอุโบสถมันก็เริ่มอีก นี่นี่มาคิดพ่อขึ้นมากก็สิถามเบิ่งก็ดอกคนไปอยู่โรงครัว เพราะนั้นจะบอกน้อยมาเอา <coughs> หาบอนปลูกไว้ ทางคุณ มันเป็นยา ต่อไปมันสิบ่มี บางที่ผู้ อยากเฮ็ดจากถ้ำต่อไปภายหน้าของเก่าของเก่าสิ เออเห็นอยู่หันเห็นอยู่นี่ก็สิได้ว่าตัว นี่ขี้ดินปลูกไว้แล้วก็เป็นหยังหรอบ่เสียหายเลย ของเป็นยามันหลายประเภทอ่ะ หลายอันหลายแนว หลังบ้านกุฏที่บุญยั่งข้างๆคู่ทางนั้นกับมาหาทางกุฏมาเขาตุยน ในเขาทำความสะอาด พวกทงหน้าอย่างนั้นไหม เอาผักกีเหล็กไปปลูกเป็นแถว ให้มันเป็นหัวจะเอาผ้าเอาเพอไป กันคือชาวบ้านได้ไหม พวกกิเหล็กกันจากให้มันบังจักน้อยก็ขึ้นประมาณเพียงหัว บ่ไว้ตำอันนี้เอาไว้ตำเพื่อให้คนเก็บกิน ยังพอท่านขยายได้หลายคือเหยียนั่งน่ะ เพราะเด็กเขาฝังไว้หันจักมัน หลายหัวแล้วก็ขยายเอาอีกจักน้อยอยู่ <coughs> มีคนแต่จมยุ่งเสียแล้ว ว่าอึดอยู่อึดกิน มันตะกี้ตะกอนมีต้นสองต้นตัวอยู่ข้างทางจากทาง มาตะบันกอมาหอดวัดพระกุงมีสองสามเงาหนึ่งตัว มันยังแสงเจ็บมาก พระเจ้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาตเนี่ยพระแสง มาตะปะเก้น อาหาร เอามาก่อนแล้วเก็บพระกิเลสมาพร้อม บ่เห็นไอ้ ต้มบ่เห็นเป็นหยังล่ะ บ่หาตะต้มขมบอก เทบาทออกเดี๋ยวเงาเงาไม่ออกแย่งกันคือกันเนี่ยบ่คือเสมอเด้ อ่า คือจังดีมดคือจังไหนมดโอ้ยกินก้นบาทก็มีความสุขพระสมอนี่ขี้เดียดมันว่าติ เออเอาเอาลงไปอยู่ในเคาะมันมีถ้วยมีจานบ่ บ่เหตุนำคำสอนของพุทธเจ้าก็ มีแต่ตกมาแล้วโลกกันทั้งนั้น <coughs> ดีแล้วล่ะงานใหญ่งานสร้างก็เรียบร้อย ใครแม่น ทั้งมือที่แรกโอ้ประทันแต่ วันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นมือแล้วพอดีตัวยี่สิบเอ็ด แล้วเรียบร้อยเจ็บมันเจ็บนี่ให้เขามีโอวาทตั้งหลักอีกอ่ายี่สิบสองยี่สิบสามก็มาเห็ดเด้ เตรียมยากแค่บัตรที่แล้วเข้าเดียวนั่นเห็นบ่ล่ะ พอมีอุปสรรคบ่มีปัญหา ออกตนญาติโยมก็บ่หลายเพราะบุญวีบุญไหว้ตัวใด ทั้งเทิงก็พอดีพ่อเหมาะทั้งลางก็พอดี นั่นแหละเหตุน้ำบุญก็เป็นยังบุญตัวพ่อแม่หลวงปู่พ้นภัยแต่ย่ามใดก็บ่มีปัญหาจักเสียดิวันเกิดของหลวงปู่นี่โอ้ยบ่มียุ่งยากจักเสีย แห้งแล้งไปใดก็เตรียมเด้อ นั่น กันบ่ตกก้อนกับ เตรียมแต่เมียนของรอดอะไร นอกจากเราพอแต่แล้วงานคนเลิกเฝ้าปวดเต้นเด้แต่ก่อนน่ะ เออ ถัง ถุงดำเอาไว้เมียนที่หลัง อยู่ผาน้ำย่อย โอ้ยมีแต่ถุงใหญ่ๆหนักหิวก็บ่ไหว <coughs> อยู่วัดพระกุงยังไข่เด้ บ่ใครหลายปานไหนเด้ นั่นน่ะนั่นแหละคำบุญบุญย่อม รักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก บุญย่อมรักษาผู้มีบุญไม่ให้ตกไปทางที่ชั่วเห็นไหม กับพระกันเหตุตรงนั้นไหมเหตุบุญวันศีลวันพระ อ่าบ่มีอันใดเข้าสมาธิ นั่งอยู่น้ำเถียงปอดแดดแปดจุบ่แม่นหน่อยหลังมันเกือบสิหาสิหาสิบปฏิ เห็นมีเต้นแน่อยู่หันนิดๆน้อยๆจะไป แอมไปกั้นไว้เฮ็ดหยัง มันบ่ได้ นั่งสมาธิเห็นไปแอมไป กั้นแล้วก็นอนสมาธิ นั่น กุฏิฆ่ากิเลสผู้ตอบตอบว่าดีปานใด ว่าเอาธรรมะไปตอบนะว่าหลวงปู่ให้ทั้งนั่งภาวนา มันบ่ถือปานใดเด้ กุฏิเล็กๆสำหรับฆ่ากิเลส มันจึงจะได้คิดตัวไม่หยังคือกิเลสเป็นตัวบัดนี่ถามเจ้าของเขาไปอีกเด้ นี่ไงกุฏิน้อยฆ่ากิเลสนี่นั่น มันแอมว่าไม่ฆ่ากิเลสเด้เลี้ยงกิเลสเด้ กุฏิฆ่ากิเลสให้ว่าจังซั่นไหม ตั้งอกตั้งใจรับพรอาปโล กาเวเนโม โต สะ ปะสันตาภาวะเตโต สาภาเว มาเต กันโต เนปุโต จตุวังภาวะสาเพ เตโย เววั จันตุสัพ โร โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุเย เท อายุโกภวะเภวันทนาเส เลสเน จังว ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันเตอายุวันโน สุขัง ภา ลัง รังสัมมา
สัมมา